สวัสดีค่ะชื่อหญิงนิลมนนะคะปัจจุบันนะคะหญิงอายุ31ปีนะคะหญิงเป็นคนหนึ่งอะคะ่ะที่ตอนอเป็นประจำเดือนนะคะเรามีอาการนะคะปวดประจำเดือนหนักมากเลยทําให้การใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราอะคะ่ะส่งผลต่อการใช้ชีวิตมากๆก,ก็คือมันทําอะไรไม่ค่อยได้ะคะ่ะเพราะว่าเวลาเราปวดเราต้องนอนอยู่กับที่เลยเพราะว่าะจะทานอะไรแบบนี้ค่ะก็ไม่ได้หรือจะไปทํางานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ เป็นคนหนึ่งค่ะที่ได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะเขาชื่อว่า M O O D ค่ะได้ลองทานไปอะคะ่ะประมาณหนึ่งกล่องนะคะอาการปวดประจำเดือนของเราอะคะ่ะจากที่เราปวดหนักมากๆอะคะ่ะตอนนี้รู้สึกว่ามันช่วยบรรเทาอาการะคะ่ะในวันแรกอะคะ่ะที่ประจำเดือนมานะค,ะค่ะแทบจะไม่ค่อยปวดท้อมเลยนะคะแล้วก็ทําให้ชีวิตประจำวันของเราอะคะ่ะรู้สึกแบบดีขึ้น ่าแล้วก็แบบไม่ต้องแบบนอนป่วยซมอยู่ที่ห้องะคะสามารถออกไปทำกิจกรรมในแต่ละวันได้นะคะ <c oughs> ก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ MOD มากๆเลยนะคะที่ทำให้เราอะค่ะเป็นคนหนึ่งที่กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้นะคะแล้วก็ไม่ต้องนอนปวดอ้องอีกแล้วะค่ะ